ชีวิตเรียบง่าย
โอ้ได้เวลาพอดีเลย
ชีวิตเลือกได้
ไม่ได้ต้องไปทำงาน
ชีวิตสะดวก
แล็ปท็อปกุญแจรถแล็ปท็อปกุญแจรถแล็ปท็อปกุญแจรถ
แต่บางอย่าง
นั่นไง
อยู่ที่
สวัสดีครับน้อง
เดิม
ภาระจริงเลยนะแกนะฮะทุกวันเลยต้องลืม จี พี เอส บอกทางที่เร็วที่สุดทีวิภาวดีหรือว่าลาดพร้าว
อันเนี้ยสบายเห็นด้วย สะดวกสบาย แต่ไม่ใช่ที่นี่
สวัสดีครับ อ๋อครับพี่ปานอะไรนะฮะลูกค้าให้ทำแผนเสนอขายเพิ่มเหรอครับงานด่วนด้วยเหรอครับสักครู่นะพี่เดี๋ยวผมจดก่อนพี่ปานแป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับแม่วันเกิดน้องโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้เออเดี๋ยวผมโทรกลับดีกว่าพอดีผมติดสายอยู่แป๊บนึงนะครับพี่ปานเมื่อกี้ถึงไหนแล้วพี่อ๋อโลโก้ใหม่ด้วยเหรอพี่แป๊บนึงนะพี่ เออพี่ปานเมื่อกี้ถึงไหนแล้วฮะอ๋อโอเคสีมันมีหลายสีพี่แต่ว่ามันโอเคแล้วก็เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะพี่เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่ปานไปไหนวะเนี่ยเอ้ย
ครับแม่ว่าไงนะครับ โอ้ยไม่ลืมเออพี่ปานเมื่อกี้ขายสองฟองแล้วไงต่อพี่ อ่าทีมดีไซเนอร์โอเคเข้าใจเลยไม่เอาไข่อ่ะพี่ไม่เอาไข่เอาไข่
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ พี่ปาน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 เหรอ อะไรวะเนี่ย
ยอมเหอะ แค่คุณยอมเริ่มต้น เริ่มต้นที่จะไม่เป็นเหมือนเดิม อย่าเพิ่งกดข้าม คุณกำลังเจอปัญหา brief ไม่หมด จดไม่ทัน save ไม่เจอ Big Data ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลไหนๆ จัดการยังไง ตัวช่วยไหนที่เหมาะกับสายงานของคุณ Learn-AI มีทางออกให้คุณ ช่วยจัดการข้อมูลมหาศาล ตั้งแต่เริ่มต้นจนเข้าใจและใช้งานได้ อนาคตที่ล้ำสมัย แค่เพียงคุณยอมเริ่มต้น
ยอด
จะไม่มีอะไรเหมือนเดิม
อันนี้แหละ
เอ ไอ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยคุณทำ marketing โดยใช้ความสามารถด้าน
อู้
Data เข้ามาช่วยคุณทำการตลาดและจำแนกข้อมูลในด้านต่างๆมี
สุดยอดไปเลยโอ้ออกแบบโลโก้ก็ง่าย อ๋อ
library หรือชุดคำสั่งสำเร็จรูปที่ครอบคลุมการทำงานอย่างหลากหลาย
แบบนี้นี่ไง
บางตัวช่วยไม่ต้องลงโปรแกรม แค่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ Google Account ก็สามารถจัดการข้อมูลอัตโนมัติได้แล้ว และทีนี้เราก็สามารถใช้ เอ ไอ จำแนกข้อมูลลูกค้า สินค้า และประมวลผลชุดข้อมูลใหญ่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เรียบร้อยครับพี่
พี่ทำได้ไงอะ ใครสอน
Learn-AI ใครๆก็เรียนได้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเรียนฟรีตลอดหลักสูตรแต่มีเวลาจำกัดนะต้องรีบหน่อยอ่ะเรียนจบเนี่ยเขามีใบประกาศรับรองให้ด้วยที่นี่เลย